เก่งมากอ่ะบิวกิ้นวันนี้มาร่วมเปิด
4 3 2อ่ะ ได้ขา
สวัสดีครับ
ได้ขากระสอบไปกี่ตัวคะ
คอลเลค
อะไรนะฮะ
ได้ขาสอบไปกี่ตัว
ขาสอบจับจีบครับผม
ขาสอบจับจีบ
สอบจีบ
ขาสอบจับจีบก็ได้ไปหลายตัวนะจริงๆแล้วมีหลายตัวอยู่แล้ว Uniqlo อันนี้มันแบบเป็น collection Spring Summer 2024 ก็ได้ของเพิ่มมาเรื่อยๆครับผม
มันใส่สบายยังไง
เออ
มันใส่สบายมากคุณพี่
เล่าสิ
เออ
เพราะว่ามันเป็นผ้าลินินจากเส้นใยธรรมชาติ 100%แล้วมันแบบคล่องตัวแบบ
ไหนคล่องตัวสิคล่องตัวยังไง
ระบายอากาศมันแบบโอ้โหมันสบายไปหมดเลย
ทั้งตัว เออเก่งมาก
แล้วมันก็ไม่ยับด้วยนี่ขยำทั้งวันเลยเนี่ยไม่เนี่ย
เออ
เออ
ไม่ยับด้วยครับ
มันตอบโจทย์มันตอบโจทย์ผู้ชายคล่องแคล่ว
เหมาะกับเรายังไงบ้าง
มันตอบโจทย์มาก
อย่างเราเลย
มันตอบโจทย์มาก เพราะว่าผมว่ามันเป็นเสื้อผ้าที่พอเป็นSpring Summer มันก็จะมีความ
เออ
casual เพิ่มขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ย พอเราไปออกแดดไปเที่ยวทะเล ไปเดินป่าอะไรมันก็ไม่ร้อนใส่สบาย
อ่า
แต่ผมว่าแบบเนี้ยลุคอย่างเงี้ยเข้ามาอยู่ในห้างก็ยังดูแบบยังดูเหมาะสมครับผม
ดูดีเออ
อ่า
ผมว่ามันสามารถแบบ match สนุกได้หลายแบบอะไรเงี้ยเนี่ยใส่ตัวเดียวก็ได้ใส่ข้างในด้วยก็ได้ปลดกระดุมบ้างก็ได้อะไรเงี้ยครับผม
อืม เออ
ใส่แล้วหล่อเหมือนบิวกิ้นเลยไหม
อะไรนะฮะ
ใส่แล้วหล่อเหมือนบิวกิ้นเลยปะ
หล่อในแบบของตัวเองครับผม
เออ
เทพบุตรเทพบุตรเทพบุตรบิวกิ้น
ใส่แล้วเทพบุญเลยไหม
โอ้
ใส่แล้วเป็นเทพบุตร
เทพบุตร
ก็ดูพูดจามีเหตุผล
เออ วันนี้เป็นเทพบุตรได้เพราะว่าเราใส่
ครับผม
Uniqlo
ใช่แล้วมันไม่ยับด้วยเนี่ยโอ้โหชอบมากเลยนะ
อ่ะของมันต้องมีอ่ะ
โอ้โ
ใช
ของมันต้องมี
ห
่
ขายของ
ของมันต้องมียังไงฝากแฟนๆสิ
ของมันต้องมีครับผมก็ฝากทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับ Uniqlo นะครับ
อืม
Spring Summer 2024 Collection นะครับ ก็สามารถไปดูได้ที่ Uniqlo ทุกสาขาเลยนะครับ แล้วก็ยังสามารถไปดูช็อปออนไลน์ของเขาได้ด้วยทั้งเว็บไซต์แล้วก็แอปนะครับผม
เออ อ่า
อ่าถามถึง fan meeting ที่มาเก๊าเป็นไงบ้าง
อ่ะ
ครับผม
fan
มาเก๊าไปดิ
อะไรนะ
meeting มาเก๊า
ที่
ก็เป็น
ทัวร์
มาเก๊า
ปิดท้ายทัวร์นะครับ
เออ
ก็หลังจากที่เว้นมาหลายเดือนอะไรเงี้ยเพราะว่าพีพีเขาคิวยากไงฮะ
อีกแล้วเหรอ
เราก็เลยแบบต้องเว้นคิวให้พีพีเขาแบบไปทำกิจของเขาแล้วก็พอ
อีกแล้ว เอาอีกแล้ว เออ
อ๋อ
ว่างก็เลยแบบเจียดคิวเล็กน้อยของเขาเนี่ยมาทำ
เออ
fan meet ด้วยกัน
แล้วเราอ่ะแล้วคิวเรา
แล้วเราอะเรา
ผมมาว่างตลอดแหละผม
เออ
เออ
มีคิวตลอดฮะ
แล้วตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ตอนนี้เขาทำอะไรอยู่
เนี่ยเวลาพูดถึง
ไอ้นะ
ตอนนี้เขาทำอะไรอยู่
ตอนนี้เขาอัดเสียงอยู่
เอา
ทำไมรู้อ่ะทำไมรู้อ่ะ
ทำไมรู้
ฮะ เขาบอก
อ๋อ นี่เวลาพูดถึงคิวต้องแบบไปใส่ไฟพีพีตลอดเลย
ไม่มีไม่มีไม่ได้ใส่ไฟแล้วผมก็เล่าไปตามความเป็นจริงใช่ไหม
เออ
เออ
อ่ะบรรยากาศแฟนมิตในวันนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นยังไงมัน
ก็ดีนะครับ จริงๆผมว่ามันเป็น fan meet ที่ เป็น fan meet สุดท้ายเนาะแล้วก็เป็น
อืม
อืม
fan meet ที่สเกลใหญ่ที่สุด แล้วก็เป็น fan meet outdoor ด้วยอากาศเย็นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อีก
เออ
feeling หนึ่ง ก็ ดีผมว่าพอไปเจอแฟนๆที่มาเก๊าอะไรเงี้ยจริงๆก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ผมกับพีพีไม่เคยไปทำงานที่นั่นได้ไปเจอแฟนๆที่นั่นเลยครับ
อืม
ได้เจอแบบแฟนๆ
ใช
react แฟนๆที่
่
react
นั่นเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เรียกเขาก็น่ารักนะผมว่า
กรีดกราดไหม เออ
อืม
ทุกที่เขาก็จะมีcharacter เป็นของตัวเองอะไรเงี้ย
อืม
เออ
แฟนๆที่มาเก๊าเขาก็น่ารักในแบบของเขาอะไรเงี้ยเขาก็มีโปรเจกต์มีอะไร แล้วก็เหมือนกับว่าส่งเสียงเชียร์เต็มที่ครับ
เออ
อืมกรี๊ดดังเท่าแฟนไทยไหมคะ
กรีดดังเท่าแฟนไทยไหม
ก็กรี๊ดจากเนี้ยมาเก๊าข้ามไปถึงฮ่องกง
โอ้โห
ข้ามไปถึงฮ่องกง
ขนาดนั้นเลย
โหดมาก
ใช่ดังมาก
อ่าอ่
ดังมาก
ดังมาก
า
หูแตกแล้วมั้งนะ
ใช
เอ่ออ่ะแต่ว่าเหมือนระหว่างไปก็มีดราม่านิดนึงใช่ไหมที่เหมือน
บนเครื่องบิน
เหมือนเครื่อง
คนบนเครื่องบินที่มีเหมือนแฟนคลับพยายามจะจองที่นั่ง
อ
เอ๋อ
อใช่จริงๆก็ ผมจริงๆผมกับพีพีก็นั่งใกล้ๆกันนะครับหมาย
เออ
อืม
ถึงว่าจริงๆแล้วก็จะเป็นพีพีแล้วก็เป็นพี่เบลอะไรเงี้ยแล้วผมก็นั่งข้างหน้าเนี่ยแล้วก็
อ่ะ
<laughs> เขาก็มาจองที่นั่งข้างๆผม
เออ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 
เออ
มาจองที่นั่งข้างๆผมก็อ่ะเหมือนกับว่าแต่เขาไม่ได้มาคนเดียวนะเขาทั้งยวงนั้นน่ะหมายถึงว่า
คือ
เออ
นอกจากผมทั้งหมดอะคือเป็นแฟนคลับหมดเลยอะไรเงี้ย
เหมือนเราโดนล้อม อืม
เออ
ผมก็เลย มองหน้ากับพีพีเอาไงดีวะก็เลยไปสลับที่ <laughs> ก็เลยไปนั่งข้างหลังไปนั่ง
ว่ายังไง อืมอืม อ่
อืม
economy แล้วก็ให้
า
ป้าบีกับพี่หวานเจี๊ยบขึ้นมานั่งแทนอะไรเงี้ย
เออเออเออ
แสดงว่าเราก็ตกใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนั้นเหมือนกันว่าเฮ้ยมันขนาดนี้เลย
ก็ตกใจเพราะจริงๆเขาก็เป็นกลุ่มแฟนคลับที่ตามเราอยู่ตลอดอะไรเงี้ยครับแต่หมายถึงว่าจริงๆแล้วเราก็ดีใจนะที่หมายถึงว่าเวลาเรามีแฟนคลับมาตามอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าผมว่ามันก็มีเส้นของความพอดี
อืม
เออเออ
อยู่มากกว่าในพื้นที่ที่จัดสรรแล้วก็ในโอกาสที่เหมาะสมอะไรเงี้ยจริงๆคนนี้ก็ตามแบบ
เออ
hardcore ครับพี่หมายถึงว่าตามแบบ
เออเออ
ตั้งแต่เช็คอินเข้ามาข้างในตามเข้ามาถึงข้างในเดินไล่บี้มาเราเข้าเล้าก็เข้าเล้ามาแบบ
เอออ๋อ เออเออเออ
ประกบอะไรเงี้ยพอขึ้นเครื่องก็มาจองที่ข้างๆเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันก็โหดนิดนึงโหดนิดนึงอะไรเงี้ยซึ่ง
เออ อู้
ครับผม
ได้มีโอกาสพูดอะไรกับเขาไหมคะ
ได้บอกได้เลย
ก็
บอกอะไรกับเขา
จริงๆก็มีการพูดคุยกันหลายครั้งนะ
อืม
อืม
ครับผมว่าเพราะว่าจริงๆแล้วครั้งนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรก <laughs> ใช่
ไม่ใช่ครั้งแรกอืม
อ๋ออ๋อ
ก็ครั้งก่อนหน้านี้ก็มีแบบพูดคุยมีแบบทางแบบผู้จัดการทีมงานผมทีมงานดีพีอะไรเงี้ยก็เข้าไปพูดคุยหลายครั้งแบบไม้อ่อนไม้แข็งอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายก็เหมือน
เออ เออ เออเออ
ไม่คุยกัน ไม่ค่อยเป็นผลเท่าไหร่ไม่ค่อยเป็นผลเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วเหมือนรอบล่าสุดผมรู้สึกว่า
อืมอืมอืม
มันก็โหดนิดนึงอ่ะ
อืม
อืม
คือนั่งแบบมาจองที่นั่งประกบอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับว่า
ประกบเลย
เหมือนแบบมาแอะแอะใช่เราก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นเราไม่พอผมคุยกับพีพีว่าเอ้ยถ้างั้นเราย้ายไปดีกว่าอะไรเงี้ย
ใกล้อืม อ๋อ
เป็นกลุ่มเดิมๆไหมคะมันเป็นเป็นกลุ่มเดิม
คนนี้เคยตามคนนี้คือตามแบบนี้อยู่แล้วบนเครื่องบินเหรอคะ
เป็น ไม่ใช่ครับไม่ใช่คนครับชาวต่าง
ชาวต่างชาติ
ๆอืมอืม
ชาติแต่ก็ตามอยู่เรื่อยๆครับตามอยู่เรื่อยๆมา
อืม
เราจำได้
หายหาย
เออ
เลย
เออ
เราได้มีการสอบถามไหมคะว่าเอ๊ะแล้วเขามารู้ขนาดนี้ได้ไงว่าเรานั่งตรงไหนอะไรยังไง
เออสืบได้ยังไง
ไม่ไม่ผมไม่ได้ถามแต่ว่าหมายถึงว่าทางทีมงานก็เหมือนมีคุยอะไรเงี้ยแต่เขาก็
อืม
ไม่ได้บอกครับไม่ได้ตอบอะไรชื่อยังไม่รู้เลยครับ
อ๋อแต่ว่าจำลักษณะได
ใช่ครับ จำหน้าได้ครับใช่จำ
้ อ๋อ
จะมีมาตรการขั้นเด็ดขาดยังไงไหมคะเพราะว่าแบบหลายครั้ง
หน้าได้
เห็นว่ามี
แล้วก็เหมือนไม่ได้ผล
ก็จริงๆจริงๆก็มีการคุยกันภายในแบบหลายครั้งอะไรเงี้ยครับแต่ผมว่าหมายถึงว่าพอเราปรึกษากับทีมงานหลายๆคนหลายๆฝ่ายอะไรเงี้ยมันเป็นเส้นที่ค่อนข้างจัดการยากนิดนึงอย่างเงี้ยพอมันเป็นพื้นที่สาธารณะในเชิงกฎหมายมันเหมือนกับว่าเราก็ไม่ได้มีข้อกฎหมายไหนที่เหมือนกับว่าจะสามารถไปแบบไป
อืม อืม อำนาจ
เอาผิดได้อะไรเงี้ยเพราะมันก็เป็นพื้นที่สาธารณะด้วยอะไรเงี้ยเขาก็แจ้งว่าเหมือนว่าสนามบินก็เป็นพื้นที่สาธารณะในห้างเป็นสาธารณะบนตั๋วเครื่องบินเขาก็สามารถจองได้อะไรเงี้ยหรือเวลาแบบเขามาประกบเราแบบในพื้นที่สาธารณะเวลาเราไปทำงานเขาก็บอกว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะไรเงี้ยซึ่งหมายถึงว่าพอเราคุยกันมันก็เหมือนกับว่ามันก็เป็นเส้นที่ยากจริงๆกับการ
เออเออ อืมอืม ก็ซื้อได้อืมอืม เออ เหมือนมันแค่ต้องการการพูดคุยให้ลงตัว
ใช่ครับใช่ครับ
ระหว่างแต่ละ
แต่คนก็จะมองว่าการที่ได้ไปนั่งที่นั่งตรงนั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่ความบังเอิญนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับผมว่ามันก็ ก็คงมีการหาข้อมูลมา
อ่า
ก่อนนั่นแหละก่อนที่จะจัดการหลังบ้านเลยก็ตามอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมันมาถึงผลลัพธ์ปุ๊บอะ มันก็จัดการยากครับแต่จริงๆหมายถึงว่าผมว่าจริงๆแล้วส่วนแฟนๆของผมกับพีพีอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็น่ารักน่ารักมากอะไรเงี้ยเพราะหมายถึงว่าเวลาเราแบบก่อนหน้านี้ก็จะมีแบบแฟนคลับบางคนที่เขาอาจจะเหมือนกับว่าเรายัง
อืมอืม
ขีดเส้นไม่ตรงกันอะไรเงี้ยแล้วก็มีการประกาศขอความร่วมมืออะไรเงี้ยก็แทบจะไม่มีใครมา
เออ ก็ทำ
อืม
ตามที่สนามบินหรืออะไรเงี้ยเพราะเหมือนกับว่าเวลาที่เราจัดสรรให้เราเจอกันเราก็อยากจะเจออยู่แล้วแต่หมายถึงว่าผมว่าในพื้นที่สาธารณะบางครั้งมันก็ไปรบกวนคนอื่นอะไรเงี้ยแต่พอเราขอความร่วมมือทุกคนก็ส่วนใหญ่เลยนะครับ 99%
เออ หรือว่าปฏิบัติตาม
ก็ให้ความร่วมมืออย่างดีอะไรเงี้ยอย่างแม้กระทั่งแฟนๆที่มาวันนี้ทุกคนเนี่ยก็ไม่มีใครที่เหมือนกับว่ามาล้ำเส้นหรืออะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าหมายถึงว่าผมว่าพอมันเป็นเส้นที่
ลุกล้ำเข้ามาเออ
ประกาศไปแล้วพอไปคุยแล้วจูนแล้วอะไรเงี้ยมันเหมือนคุยกันไม่รู้เรื่องผมว่า
คุยแล้ว อืม
มันก็ลำบากใจในการจะจัดการอะไรเงี้ย
ถ้าถามความคิดเห็นส่วนตัวเราคิดว่าเขาได้ข้อมูลมาได้ยังไง
มันเกิน
ข้อผมไม่มั่นใจมันนะครับไม่แน่ใจแต่หมายถึงว่าก่อนหน้านี้มันก็จะมีกรณีเรื่องของการขายข้อมูลในโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าในกรณีนั้นที่มันมีหลักฐานที่เอาผิดได้อะไรเงี้ยทั้งผมกับพีพี ก็จัดการไปตามกระบวนการแต่ว่าพอมันแบบเป็น hidden agenda แบบนี้เราก็เหมือนกับว่าก็สืบไม่เจอเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
ใช่
เรามองว่ามันเกินความรักไปไหมอันเนี้ยมันคือมันเหมือนเป็นความคลั่งไคล้ลุ่มหลงที่มัน
มัน
คุกคาม
เกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมว่ามันคงมีเชื้อของเจตนาที่ดีแหละหมายถึงว่ามันคงมีเชื้อของความรักความ
เออ
คลั่ง
อยากใกล้
คล้าง
ไคล้อะไร
ชิด
คล้ายอืม
อย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่าผมว่าอาจ จะบางครั้งรักมากมันก็อาจจะทำให้เหมือนกับว่ามันเลยเส้นความพอดีอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ล้ำเส้น
มันเคยรู้สึกถึงอันตรายไหมคะว่าเอ้ยมันรู้สึกไม่ปลอดภัย
ก็
อืม
สำหรับเราในบาง moment อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างนะครับมีบ้างอะไรเงี้ยบางครั้งแบบตั้งแต่ตอนนู้นที่ผมแบบโดนตามมาถึงบ้านอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะ
อืม อ่าใช่ใช่ใช่
ครอบครัวด้วยหรืออะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งแบบระบบความปลอดภัยของในหมู่บ้านหรือว่าคนรอบๆบ้านด้วยอะไรเงี้ยหรือเวลาเราออกไปไหนอะไรเงี้ยครับมันก็มีเสียวๆบ้างอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าพอไปคุยกับทีม
เออ
กฎหมายอะไรเงี้ยเขาก็บอกพอมันเป็นพื้นที่สาธารณะมันก็ขีดเส้นยากจริงๆมันก็จัดการยากจริง
คือยากอืม
แล้วอย่างหลังจากนี้หลังเวลาจองตั๋วเครื่องบินจะต้องเอาคนเรามาล้อม
ถ้าเขายัง
ร้อนไหม
<laughs> ล้อมเราเอง
เออ
ก
เออ
ไหม
ดักมาดักหลังตัวเอง
็จะ
เออ
เลย
พยายาม
เออ
เออ
ว่า ถ้ามันมีวิธีการที่ทำให้เราเหมือนกับว่าสามารถ
อืม
เป็น
แบ่งทำโซนนิ่งได้หรือว่าจัดการให้
อืมอืม
อืม
เราเหมือนกับว่า มีความเป็นส่วนตัวเพิ่มมากขึ้นได้อะไรเงี้ยผมว่าจริงๆแล้วทั้ง
อืม
ทีมงานเราแล้วก็หมายถึงว่าทั้งโปรโมเตอร์ต่างๆเขาก็พยายามจะดูแลส่วนนั้นเต็มที่อยู่แล้ว
อืม
จริงๆเหมือนเราอยู่ตรงนั้นมันก็เหมือนเป็นช่วงเวลาพักผ่อนหรืออะไรของเราใช่ไหม
ใช่เราจะแบบนอนปากหวอแบบน้ำลายไหลอะไรเงี้ยเนาะใช่ไหม
<laughs> เออ
เออแต่
ถ้าเกิดว่าเขาไม่หยุดพฤติกรรมแบบเนี้ยค่ะแล้วยังเป็นแบบเนี้ยต่อไปแล้วเราจัดการอะไรไม่ได้แบบเนี้ยเราคิดว่าเราจะอยู่กับสถานการณ์แบบนี้ได้ตลอดแบบนี้เลยเหรอคะ
เนาะ ก็ผมว่า เราก็ต้องหาทางไปเรื่อยๆครับ
อืม
อืม
ผมจริงๆก็มีการคุยว่าหมายถึงว่าถ้าสุดท้ายแล้วมันมีหลักฐานที่สามารถแบบเหมือนกับว่าเอาผิดได้จริงอะไรเงี้ยผมว่าจริงๆแล้วเราก็คงทำเพราะ
อ๋อ เออ
อืม
ว่าเรารู้สึกว่าในเส้นนี้มันก็เกินเส้นหรือมันก็เป็นเรื่องที่มันล้ำเส้นจริงๆเนี่ยถ้าเราสามารถแบบ พิสูจน์ได้ว่าหมายถึงว่าเขามีการสะกดรอยตามจริงๆหรือว่ามีการคุกคามจริงๆอะไรเงี้ยผมว่าก็คิดว่าถ้าอยู่ในเส้นที่สามารถทำได้ก็คิดว่าคงจัดการครับ
อืม แต่ณตอนนี้ยังรับมือได้
ตอนนี้ก็
ยังพอไหว
ยังพอไหว
จะพูดรับมือได้ไหมก็ยังมาเรื่อยๆแต่ว่า
เออเออเออ
ก็ แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าไป
ยังขากลับเจอไหมคะ
ขากลับไม่เจอครับเพราะว่า
อ่าโอเค
นั่งเรือกลับ
ระหว่างทางตอนที่เขามาอะไรเงี้ยก็พอเจออะไรเงี้ยทางโปรโมเตอร์หรือทีมงานเขาก็เข้าไปคุยเลยอะไรเงี้ย
แล้วเรือกลับ
อ๋อ
คือเราให้ขอบเขตเขาแค่ไหนห้ามข้ามเส้นนี้มาเด็ดขาดนะ
โอเค
จริงๆผมว่ามันก็เป
แฟนมีในไทย็
นเส้นที่ทุกๆคนอาจจะรู้เรื่องข้อกฎระเบียบเวลาที่เราไปงานว่า งานนี้เป็นงานปิดหรือเป็นงานเปิดหรือว่าสถานที่ไหนที่เราสามารถเจอกันได้อะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งจริงๆผมว่าสมมติว่าเราบังเอิญเจอกันในสนามบินหรืออะไรเงี้ยแบบจะมาพูดคุยทักทายกันอะไรเงี้ยผมว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดาถ้ามันเป็นเรื่องบังเอิญนะครับแต่หมายถึงว่าบางครั้งเราเจอทุกครั้งจนมันเหมือนกับว่าเขาสร้างสถานการณ์บังเอิญขึ้นมาอะไรอย่างงี้มากกว่าที่เหมือนกับว่าผมว่าเส้นนี้มันก็จะพิสูจกันยากเนาะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม อื มอ่ะโอเคแฟนมีตในไทยล่ะคะ
อ่ะ แฟนมีในไทยล่ะคะ
อะไร
ยังไง
จะมีไหมคะ
นะฮะ
แฟนมีในไทยอะค่ะ
แฟนมีตในไทยเหรอต้องไปถามพีพีเขา
เอา
อ๋อ
ฮะ
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอ
เพราะพีพี
เอาอีกแล้วเหรอ
โยนอีกแล้วเหรอ
เขาตลอดเลยคุณโยน
คิวมันอยู่ที่พี่
เอาอีกแล้วเหรอ
ก็จริงๆก็มีคุยกันอยู่เรื่อยๆเพราะว่าหมายถึงว่าพอเราทำ fan meeting Asia Tour เนาะ
สำลักแล้วป่านเนี้ยร้องเพลงอ่ะ
แล้วก็ไล่มาตอนนี้ก็คือมีประเทศไทยที่ยังไม่ได้จัดอย่างเงี้ยแต่ว่าหมายถึงว่าพอเราจะจัดถ้าเป็น
อ๋อ
fan meet คู่ในไทยอะไรเงี้ยมันก็อาจจะต้องมีโอกาสพิเศษหรือว่าเป็นสถานการณ์ที่มันพิเศษจริงๆจนเรารู้สึกว่าเราจะทำให้มันเป็น moment ที่เราทำให้สิ่งนี้มันส่งความรู้สึกที่พิเศษให้กับทุกๆคนจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่า
เออ
ก็มีการพูดคุยกันอยู่เรื่อยๆแล้วก็หาโอกาสกันอยู่เรื่อยๆครับ
พิเศษอย่างวาเลนไทน์สงกรานต์ลอย
วาเลนไทน์นี้
โอ้ยใกล้ไปพี่ใกล้ไปใกล้ไปฮะ
กระทงอย่างนี้เหรอคะ
เออ
ไม่ทัน
จะได้เห็นโอกาสในปีนี้หรือเปล่า
ปีนี้เหรอครับ ไม่แน่ใจครับไม่แน่ใจ
เออ
ให้พีพีคิด
ยังไม่แน่ใจ
ให้พีพี
ว่าก่อน
ต้องถามคือถ้าผมนะถ้าพีพีบอกว่าจะทำนะ
เออ
ผมก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วผมก็ต้องทำใช่ไหม
โอ้โห
ใช่ไหมถ้าพีพีบอก
พร้อมเคลียร์คิวเหรอเรา
พีพี say yes ผมก็ต้องตามอยู่แล้ว
ก็คือตอนนี้อยู่ที่พีพีคน
อ่า
อยู่ที่พีพีเพราะฉะนั้น
เดียว ตายแล้ว
ตัดไปที่พีพีครับผมพีพีว่ายังไง
พีพีเป็นช่าง
พีพีนั่งจามอยู่แล้วตอนนี้จามไม่หยุดแล้วนะ
ฮะ อัดเสียงอยู่
ให้พีพีเป็นช้างเท้าหน้าเหรอ
เออ
อะไรนะฮะ
ให้พีพีเป็นช้างเท้าหน้า
ผมอะตามใจเขาอยู่แล้ว
อ๋
โอ้
อ่า
ถ้าเขาบอกว่าเขาจะทำผมก็โอเคผมก็ทำถ้าเขาบอกว่า
อ
พร้อมเคลียร์คิว
เขาไม่ทำผมก็โอเคผมก็ไม่ทำ
ไม่
เออ
ใช่
หือไม่อือ
ผมเป็นคนแบบง่ายๆเหมือนเสื้อ
โอ้
Uniqlo ที่มันใส่ง่าย
โห
easy easy
ใส่ง่าย match ง่ายแบบอยู่ได้ทุกสถานการณ์
easy easy ตายแล้ว
เออโอเค
โอเคเริ่มเลย
โอเค
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
พีพีรับจบพีพีรับจบทุกอันเลยนะบิว
จบแบบนี้เลย
พีพีรับจบ
กิ้น
ไอ้ตรงกลางคือแบบขรึมมากคำถามซีเรียสสุด
กลุ่ม สุด
พีพีไม่มาแต่เหมือนมาอยู่ตรงนี้ตลอด
ตั้งแต่งานนี้แล้วล่ะ
เออ
ต้องว่าพีพีอยู่ด้วย
ๆไปไป
บิวกิ้นเอียงหน้าทางซ้ายนิดนึง โอเคหนึ่งเดี๋ยวไม่ถึงนะครับหนึ่งสองสามอีกทีนะครับหนึ่งสองสาม
อ่ะแล้วพอย้ายไปนั่ง economy เราไม่มีแฟนคลับชวนเลยเหรอ
มี
ยังมีอยู่
ก็หนีเสือปะจระเข้
โอ้
แล้วทำไง
แต่มันไม่ได้ประกบข้างครับ
น่ากลัวมันน่ากลัว
ก็ยังแบบเว้นแถวอะไรอย่างงี้ก็ยังแบบถูๆไถๆครับ
กินเดี๋ยวมากล้องนี้หน่อยนะ
คนไทยไม่มีเงินซื้อไป
ยังไม่มีคนซื้อ
แล้วเดี๋ยวกล้องพี่ต่อนะคะหนึ่งสองสาม
เอาเสร็จยังเอากินจากตรงนี้ลูกหนึ่งสองทีนะหนึ่งสองไป
กิน
ก็เลยเบลอหรือเปล่า มันต้านทานความหล่อไม่ไหว
โดนน้องนี้อ่ะ
โดนตูด
พี่กินกล้องนี้จ้ะ
โดนหนอกโดนหนอกหลัง
โอเค
ค่ะ
เอานมชนหนอกหลังพี่หน่อย
นะ
อะไรวะ
อะไรนะ
พีพีเราแป๊บนึงนะพีพี
กล้องพีพี
แล้วพีพีจริงด้วย
พีพีทีวี
พีพีทีวี
ตึงมองกล้องหน่อยค่ะ
พีพีจริงไม่จบ
อ่ะพีพีทีวีนะ
พีพีทีวี
ไม่ได้พีพีกิจ มุกนี้ได้
เออ
บิวกิ้นมองพีพีหน่อยค่ะ
พีพีทีวี
มองกล้องพีพีหน่อย
ไม่ ชงเข้มเหรอดาราเดลี่
เหรอ
ใครมา
ไอโซ
พีพีทีวี
กล้องพีพีกิจเลยค่ะ
พี่อะไรนะฮะพีพีกิจเหรอ ว้าว
บ้าน้องก็เป็นโอปโป้ใช่เลย
โป้
อย่านะ
จบแล้ว
จัดการแล้ว
ถึงแล้ว
ตั้งแต่8-9 โมง
แล้วงานแบบเมืองทอง
หล่อเท่มาเลย
วีเหรอ
คอมเมนต์
อ๋อ แดงยูนิโค
ขอบคุณนะครับ
ฉันมีตัวนั้น
แดงไหน
ขอบคุณค่ะ
เจอกัน
ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณนะครับ
ดูแลตัวเองดีๆพรุ่งนี้จะก็ออกงานอีก